กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทางไปติดตามตัวเลขความฝันของลุงอ้วนค่ะ ลุงอ้วนนี่เพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่าค่ะ แบกผ้าเข่านี่ปลาหนึ่งมาเต็มผ้าเข่าจนพูนเพิ่นว่ามาให้ลุงอ้วนกินค่ะท่านผู้ชมลุงอ้วนเพิ่นก็ได้เลือกเอาค่ะปลาในผ้าเข่านั้นตัวหนึ่งตัวบักใหญ่เพิ่นว่ากับข้าวปั้นหนึ่งค่ะท่านผู้ชม ลุงอ้วนเพิ่นตีตัวเลขให้ค่ะท่านผู้ชมตัวเลขของลุงอ้วนสิมีตัวใดแน่เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ ก็ไปให้ลุงอ้วนเว้าให้ฟังพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะลุงอ้วน
เออสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะลุงอ้วนค่ะ
สวัสดีค่ะลุงอ้วนค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ คุณลุงค่ะ
เออ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาติดตามแนวทางความฝันกับลุงอ้วนเนาะได้ยินว่าคุณลุงเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นสิฝันจังใดก็ให้เพิ่นเว้าให้ฟังค่ะฝันว่าจังใดนอคุณลุง
เออ ฝันคือยังไปเฮ็ดการเฮ็ดงานมานี่ล่ะ มาก็มาอยู่คือมาเขามาบ้านพัก เขามาบ้านนี่ล่ะ บัดนี้ เขาเราออกเงินกันไปซื้อเนื้อ ไปซื้อเนื้อก็นั่งถ่าอยู่ซุ่มกันกับเขาอยู่หั่นล่ะ มันสิคือออกซื้อก็บ่ออกแต่ฮู้จักกับเขาเด้อยู่กินนำกันลึงกันล่ะ ไปมาเรื่อยๆมาว่านั่งอยู่มีผู้เฒ่าย่อถาดปลามา คือเขาเจ้ามาตะวัดเนี่ยไปเอามาตะวัดเอาของมาตะวัดนี่ล่ะ มาเพิ่นละกายมาก็เพิ่นละเอาหนึ่งปลาให้ทั้งหนึ่งทั้งย่างแล้วทั้งที่เอา
ค่ะ
ใส่พระถาดสวดจุดพูนหมู่เด้เกิดห่วยเป็นตาแซ่บตัวใหญ่ๆก็ยกเอาตัวใหญ่ๆนั่นกับปั้นเอาเขามากินถาดเนื้อก็น่าว่าซั่นหิวว่าซั่นเด้อเนื้อสิมาว่าซั่นก็กินอยู่หั่นแหล้วกินกับให้หมู่กินเขาก็บ่กินนำห่วยก็นำผู้เดียวหั่นแหล้วหนึ่งปลา
ค่ะ
บักใหญ่
ค่ะ
คือยังบายเอาบายเอาน่ะคือยังไปนำเขาได้บัดไปเนื้อก็นานมาแท้ว่าซั่นไปดีแล้วก็ยังกลับขึ้นมาว่าซั่นก็ไปแล้วไปคือยังจังไดนี่ล่ะคิดแล้วคิดอีกอยู่มันไปจังไดวะก็ไปก็ยังเหลียวเห็นก้นผู้เฒ่าซุมนั้นอยู่แบกเอาพระจมพระเขาห่วยว่าสิได้กูเอาเบิดเด้ว่า เออที่ได้กูเอาเบิดเด้ว่าซั่นแซ่บปานนี้ว่าซั่นข้อยก็กินเหลือแต่หาง
อืม ค่ะ
เออเหลือแต่หางกินปั้นกินย่างว่าซั่นไปกินย่างลิ้นนำหมู่นั้นถ้าเขาเอาเนื้อมา
ค่ะ อืม
ซุมไปซื้อเนื้อก็บ่ทันมา
ค่ะ
ก็เว้ากันคุยกันกับซุมนั้นอยู่หั่นล่ะไปคือยังน้องน้องเขยข้อยมันตายแล้วล่ะมันมาแตะวานแหว่าซั่นห่วยว่าซั่นกูก็ไปบ่ทันว่าซั่นผู้มีไผแน่อยู่หนองว่าซั่นมีบักอันสายยนต์บักเกว่าซั่นสองคนว่าซั่นโอ้เขาจอบบ่อนเด้น้อว่าซั่นได้บ่ล่ะบ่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 ได้อะจังว่าเมื่อยสิเมื่อว่าซั่นผู้น้องเขยข่อย
ค่ะ
ค่ะ
กับอันหมู่แต่น้องเขยเขาบ่ปากดอกมีหมู่หมู่ผู้อื่นพุ่นเว้าคือยังเขาขี่จักรยานเป็นหมู่กันมาข่อยก็ขี่จักรยานสวนไป
ค่ะ
สิลงไปห้วยหาเขาพวกนั้นไปคือยังหมู่ขี่จักรยานก็หลายเลยบาดนี้แข่งกันลงหม้อน้ำเขาพุ่นไปหนองป่าไปไปฮอดก็คือยังบักหนูบักเกเศร้าจิตเขาก็มีจี้ป่าจี้ป่าบัดคือปลาซ็อกเกอร์นี่ดิตัวหนึ่งกับโครงไก่ข้อยก็หยิบเอาปลาซ็อกเกอร์เหลือกินเขา
ค่ะ
เออมาแห่นเล่นน้ำมันตะฟังหนองไปคือยังสิว่านแหว่านหยังนี่ล่ะขอละหุงเมื่อก่อนบัดโอ้ยว่าปลาซ็อกเกอร์ข้อยก็หยิบมากินอยู่
ค่ะ
คือในความฝันนั่นกินปลาอยู่เบิดเรื่องเลย
เออ
แต่ว่าเนื้อหั้นบ่ได้กิน
บ่เนื้อเขาไปซื้อบ่ทันมาว่าเถอะไป
ค่ะ ผู้เฒ่าที่แบกถาดปลานึ่งมาให้นี่
เออผู้เฒ่าผู้หญิง
คุ้นหน้าคุ้นตาบ่คุณลุง
ก็คือยังปรากฏเคยเห็นนี่แหละแต่สิคิดบ่ออกว่าผู้ใด
คุ้นอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าไผ
เออ
จำบ่ได้จั่งซี้บ่คะ
เออ
บัดนี้ตัวเลขเด้คุณลุง คุณลุงสิให้แนวทางตัวใดคะงวดนี้
ก็คิดใส่แปดห้าแปดนี่แหล้ว
แปดห้าแปด
อืมแต่แปดนี่มีแท้ๆแหละห้านี่ก็ผู้เฒ่าโอ้ผู้หญิงก็มันเคยเป็นห้านะ
ค่ะ
ฝันยามใดเป็นจะหา
ค่ะ
อืม
แต่ว่าโตซื้อเนื้อหารกันนี่หารจักคน
สองคนออกเงินแต่ถ้าผู้ถ่ายกินน้ำกันกับเขาก็หลายคนอยู่นั่นแหล้ว
แต่ว่า
คุณลุงได้ออกนำเพิ่นบ่คะ
บ่ มีแต่เขาออกคือยังไปนำกันนี่ล่ะคือยังได้เฮาไปนำกันจังซี่แต่เขาออกแล้วก็โอ้กูได้กินนำเขาอยู่ดอกจังซี่นะ
ค่ะโดนหลายจนจนหนีจนได้กินปลานึ่งปลาก่อน
ค่ะ
หนึ่งปลามาพาก็กินหนึ่งปลาท่าแต่เนื้อไปซื้อบ่ทันมา
ค่ะ
อืม
นอกจากตัวเลขแปดห้าห้าแปดนี่คุณลุงมีตัวใดให้เพิ่มเติมอีกอยู่บ่คะ
ห่วยบ่แล้วมันคือจักสิตีใส่ตัวใดแล้วเนาะ
แต่ว่าได้กินปลาปลาตายนี่แปลบ่
บ่
ลุงสิแปลเอาบ่เพราะว่าตะปลาก็ก็ตาย ไปจี้กิน
จะ บ่ก็คิดแต่แต่ปลาซื่อๆดีแหล้ว
ค่ะ
บ่ได้บ่ได้นับเอาตายหรือบ่ตาย
อืม เออบ่
แต่ว่าถาดปลานึ่งนั่นที่ผู้เฒ่าเพิ่นยกมาให้นั่นคุณลุงได้เอาตัวหนึ่ง
เอาตัวหนึ่งมันซุ่มมันตัวใหญ่เลยเอาตัวหนึ่ง
ค่ะก็แอดเองก็ขอเพิ่มเติมเข้าไปเนาะค่ะเนาะ
อืม
แปดห้าหนึ่งหรือว่าแปดห้าศูนย์เนาะค่ะ กันกันไว้
เออ
เพราะว่าเป็นปลาตายเนาะ
เออ
ค่ะ
ก็ต้องสั่นก็คิดเบิ่งจังซั่นแหล้ว
หรือท่านผู้ชมท่านใดแปลได้ตัวใดก็ฝากคอมเมนต์เพื่อเป็นแนวทางใต้คลิปเนาะค่ะเนาะ
อืม เออ
คุณตาเพิ่นคุณลุงเพิ่นก็ตีตัวเลขบ่ค่อยเก่งค่ะท่านผู้ชม
แต่ฝันสองสองมันยังออกหนึ่งสอง
ค่ะ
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 <laughs> โอ้ยว่ะ
เพราะว่าลุงนี่สิบ่ขึ้นแต้มหนึ่งก็ลงแต้มหนึ่งเนาะ
อืม
เลขของลุงเพิ่นฝันค่ะ
แต่แปดนี่ก็คิดว่ามีแท้ๆล่ะ
ผู้เฒ่าผู้หญิงนี่คุณลุงตีเป็นห้า
เออ
ปลานี่ก็แปด
เออแปดห้าแปดนี่แม่นแท้ๆล่ะ
ค่ะ
แปดห้าแปด
อืม
ความฝันของคุณลุงมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่แล้วมันก็ได้ฝันเท่านั้น
มี ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณลุงหลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุ่นหน่อยน้ำโชคกสิพาท่านผู้ชม มาสรุปตัวเลขความฝันของลุงอ้วนค่ะ ลุงอ้วนเพิ่นให้แนวทางตัวเลขมาค่ะท่านผู้ชมแปดห้าห้าแปดกันแปดห้าหนึ่งแปดห้าศูนย์แปดห้าแปดก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ เอาไปตัดเล่นหมุนเล่นเอาไปเป็นแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคลิปนี้นุ่นน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภเฮงๆ ปังๆรวยๆ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กับแนวทางตัวเลขของลุงอ้วนกันทุกคนค่ะ นุ่นน้อยก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ